สวัสดีครับอยู่กับคลิป Bison อีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับเจ้า Bison Seal นะครับตัวนี้เป็นรอกที่เข้ามาล็อตหนึ่งแล้วนะแล้วก็หมดไปนะครับสำหรับล็อตนี้เป็นล็อตที่สองนะครับสำหรับ Bison Seal นะครับแต่ล็อตนี้เนี่ยมันจะมาด้วยกันทั้งหมด ห้า เบอร์นะครับก็คือเบอร์ สองพัน เบอร์ สามพัน เบอร์ สี่พัน เบอร์ ห้าพัน แล้วก็เบอร์ หกพัน นะครับเบอร์ใหญ่มาด้วยนี่ตัวนี้เดี๋ยวมาเช็คสเปคคร่าวๆกันนิดนึงนะครับสำหรับเจ้า Bison Seal นะครับตัวนี้เบอร์ สองพัน นะครับจะมาด้วย knob ยางทรงแบนแบบนี้นะสำหรับเบอร์ สองพัน นะครับส่วนเบอร์ สามพัน เบอร์ สี่พัน เบอร์ ห้าพัน และเบอร์ หกพัน เนี่ยตัว knob เนี่ยจะเป็น knob ทรงกลมอลูมิเนียมแบบนี้นะครับนี่ลื่นๆเลยนะครับ power knob แบบนี้ สำหรับเบอร์ สามพัน ถึงเบอร์ หกพัน นะครับในส่วนของลูกปืนนะครับตัวนี้ให้มาที่เก้าบวกหนึ่งตลับนะครับบอกเลยว่าลื่นๆเลยนะสำหรับลูกปืนเก้าลูกเนี่ยในส่วนของ body และโรเตอร์นะครับ body ตัวนี้และโรเตอร์ตัวนี้นะครับวัสดุเป็นคาร์บอนอย่างดีนะครับในส่วนของ spool นะครับ spool ตัวนี้เป็น spool อลูมิเนียมอย่างดีเหมือนกันนะครับตัวนี้ในส่วนของแขนหมุนนะครับแขนหมุนตัวนี้ก็เป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ เป็นแขนเกลียวนะท่านผู้ชมนี่นะครับก็หมุนออกมาแบบนี้แล้วก็มีซีลกันน้ำตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของซีลกันน้ำของ Bison Seal ตัวนี้นะในส่วนของอัตราทด gear ratio นะครับสำหรับเบอร์ สองพัน ถึงเบอร์ สี่พัน นะครับจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง ในส่วนของเบอร์ ห้าพัน และเบอร์ หกพัน นะครับตัวนี้อัตราทดจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะครับในส่วนของกำลังเบรกนะครับเบอร์ สองพัน กำลังเบรกอยู่ที่ ห้า กิโลส่วนเบอร์ สามพัน และเบอร์ สี่พัน นะครับสองตัวนี้นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ หก กิโล เบอร์ ห้าพัน นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ สิบสอง กิโลและเบอร์ หกพัน นะครับกำลังเบรกอยู่ที่ สิบสี่ กิโลมาดูในส่วนของ marking นะครับ marking ก็อยู่ที่ spool นะก็จะเขียนว่า Bison เบอร์ สองพัน นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Bison Seal นะครับส่วนตรงนี้เป็นเรื่องของอัตราทด gear ratio นะครับแล้วก็เรื่องของการจุสายนะ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ spool เจาะรูมาสวยงามแบบนี้นะครับส่วนเรื่องของคลิกเสียงนะครับ sound click คลิกเสียงนี่ลั่นๆเลยนะผมบอกเลยนะครับสำหรับ Bison Seal นะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องคลิกเสียงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูความลื่นเบอร์ สองพัน นะ นี่ ลื่นๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไล่เรียงให้ดูนะครับสำหรับเบอร์ต่างๆนะครับเบอร์ สามพัน นะครับนี่ knob ทรงกลมอลูมิเนียมแบบนี้นะครับแขน X shape นะครับแล้วก็เป็นแขนเกลียวทุกตัวนะครับแบบนี้ตอนนี้เบอร์ สามพัน นะครับ ส่วนเบอร์ สี่พัน นะครับเดี๋ยวดูเบอร์ สี่พัน นี่เบอร์ สี่พัน นะ นี่นะครับอันนี้เบอร์ สี่พัน ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวฟังคลิกเสียงหน่อย ก็ลั่นตามความใหญ่ของ spool นะครับนี่แบบนี้เลย <laughs> นะมาดูเบอร์ ห้าพัน นะครับเพิ่งจะเข้ามานะเบอร์ ห้าพัน นะครับเพราะว่าล็อตที่แล้วเนี่ยมันเข้ามาแค่ถึงเบอร์ สี่พัน นี่เบอร์ ห้าพัน นะครับนี่ spool ใหญ่มากท่านผู้ชม โอ้โห นะ นะครับ knob ก็จะเป็น knob ทรงกลมฝักบัวแบบนี้นี่ นะครับมาดูเบอร์ หกพัน พี่ใหญ่สุดนะครับอันนี้เบอร์ หกพัน นะครับ knob เบลเลอร์เลยนี่ นะครับ แล้วก็ แผ่นกดเบรกนี่ใหญ่มากนะครับนี่ตัวนี้ มาฟังคลิกเสียงกันครับผมโอ้โห ลั่นๆเลยครับนะฝากไว้ด้วยนะ Bison Seal นะเข้ามาแล้วสามารถหาดูได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศได้เลยนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยสำหรับ Bison Seal รอกตัวนี้มีการรับประกันด้วยนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่ข้างกล่องเลย นี่นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้แล้วก็ลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้นะครับ ฝากไว้ด้วย Bison Seal